สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องบ้านนอกออนชอน สวัสดี FC หลาวอิง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรแพง สวัสดี FC ทุกท่านครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องเล่าวที่เป็นประเด็นทีมหลังบ้านน้องครับ หลังจากมีการคลุมเครือมานาน ทีมหลังบ้านก็บ่ได้โพสต์ได้หยังออกมา คลิปก็บ่ได้ออกมา ตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า บ่าวโทนครับ บ่าวโทนจะบ่ได้อยู่ต่อครับ บ่าวโทนจะอยู่ฮอดกฐินแล้วพี่น้อง บ่าวโทนจะอยู่ฮอดกฐินแล้ว อันนี้ก็เรื่องราวต่างๆ เฮาก็บ่ฮู้นำนะครับว่าเพิ่นเกิดขึ้นหยัง แต่การมีปัญหาก็หันหน้ามาคุยกัน แต่ความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง คือบ่าวโทนเพิ่นบ่ได้อยู่ต่อ เพิ่นจะซอยงานฮอดกฐินแล้ว เพิ่นก็จะต่างคนต่างแยกย้าย อันนี้เพิ่นก็มาชี้แจงให้พี่น้องว่า เพิ่นว่าเพิ่น ตามเพิ่นอ้างว่าจะเดินทางตามสายมู ตามสายมูกับเผิงของขลังหวยต่างๆ ที่เพิ่นจะตั้งเพจเพิ่นขึ้นมาให้ เขาก็จะเห็นเฟซเพิ่นเนาะ เพิ่นก็จะได้โพสต์เรื่องพวกนี้เกิดขึ้น ทั้งหวย ทั้งสายมู ทั้งพระต่างๆ เพิ่นว่ามันบ่สะดวก เพิ่นว่าบ่สะดวกที่จะต้องมาโพสต์แล้วก็มานำมาถึงบ้านน้อง เพราะว่า FC ทักมาหลายว่ามันบ่เหมาะที่จะมาเฮ็ดแนวนี้ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับน้องว่าซั่น บ่าวโทนเพิ่นก็เว้ามาจั่งซี้พี่น้อง ก็แม่นบ่แม่นเฮาก็บ่ฮู้เรื่องนำเพิ่นว่าอาจจะจริงคือเพิ่นเว้าก็ได้ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่มีปัญหากัน อาจจะคนที่เอาไปเว้านี่เพิ่นบอกว่าก็มีสติก็เข้าใจในเรื่องนี้ แต่เพิ่นออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับ บ่าวโทนเฮาจั่งใดเฮาไปฟังเลยครับว่าเพิ่นเคลื่อนไหวว่าจั่งใด เพิ่นเว้าจั่งใดเนี่ย ไปฟังเลยครับ
นี้น้อง ครอบครัวน้องต่อไปหรือเปล่า ก็คือตามความตั้งใจของบ่าวโทนนะครับ ก็อยากจะไปเดินทางสายมูนะครับ ก็คือว่าไปวัดต่างๆนะครับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับ หรือว่าสิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองบ่เห็นต่างๆนะครับ ซึ่งมันมาขัดกับน้องนะครับ บ่าวโทนโพสต์หลายก็บ่ได้นะครับ FC ทักมาหาบ่าวโทนหลายเลยว่า อยู่ใกล้น้องไปโพสต์เกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับตัวเลข เกี่ยวกับหวยมันไม่ดี ซึ่งมันกะสิเฮ็ดให้เป็นผลนะครับ บ่าวโทนก็เลยอยากสิออกไปแบบไปเดินทางสายมูเต็มตัวนะครับ แต่ว่าวันเวลาน่ะเป็นตัวจัดสรรนะครับ เฮากลับมาพบกันอีกตอนใดก็ได้นะครับพี่น้อง ซึ่งเราไม่ได้จากกันโดยที่ไม่สามารถสอบถามหรือว่าแนมหน้ากันได้นะครับ แต่ว่าเฮาจากกันแบบยัง คงเหมือนเดิมนะครับ ความรู้สึกไม่ได้ต่างกันกับตอนที่อยู่นี่นะครับ แต่รายได้ก็อาจจะลดลง รายได้หรือว่าเรื่องโซเชียลมันก็จะ
เป็นไงพี่น้อง ฟังแล้วพี่น้องมีความคิดเห็นว่าไงครับ อาจจะเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่เพราะว่าเพิ่นได้ออกมาอธิบายแล้วว่าเหตุผลบ่อยู่เพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้ อันนี้ก็ว่ากันไปเพิ่นก็ออกมาเคลียร์เรียบร้อยแต่ ก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายว่าครับจังไดก็ญาติพี่น้องกันคือเก่ากะ อย่างยูทูบเบอร์คนนอกก็บ่ฮู้จักแต่ก็เอาเรื่องเล่า มาสู่เล่าพี่น้องฟังว่า มันมีปัญหาหยังเกิดขึ้นแล้วก็เคลียร์กันจังใดแหละก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายครับว่า อาจจะเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะหยังก็ตามแต่ คลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของ บ่าวโทนครับ ที่เพิ่น อยู่กับอีหล่ามาตั้งแต่ต้นฮอดจน มื้อนี้ เพิ่นก็เป็นทั้งขายส่งขายเสื้ออีหล่าเป็นทั้ง ผู้อยู่ทีมหลังบ้านแหละพี่น้องที่หลังบ้านก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตาม วันเวลาเปลี่ยนไปเพิ่นว่าก็อันนี้ก็ให้กำลังใจก็ฝาก กำลังใจต่อกัน เดินทางสายมูก็คอยประสบความสำเร็จครับ คลิปนี้ผมมีอะไรพี่น้องเอามาความเคลื่อนไหวมาฝากพี่น้องว่าบ่าวโทนออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับ ก็อย่าลืมนะครับเรื่องวันที่1พฤศจิกายน งานกฐินบ้านอีหลาเฮาบ้านอีหลาอุ๋งอิง บัตร120 บาทบัตรแข็งทักไปด้วยครับทักไปเพจบ่าวโทน เพจสาวน้อยพระบ่แม่ครับเพจพ่อแม่น้องอิงแฟนเพจทักไปเลยครับบัตร120 บาท ไปบ่ได้กะ ซื้อถิ่มไว้ก็ได้ซื้อรุ่นบัตรก็ได้เพิ่นจะแยกให้เพิ่นว่า คลิปนี้กะ ฝากไว้เท่านี้พี่น้องก็ฝากช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเป็นกำลังใจในการให้ช่องต่อครับพี่น้อง เว้าบ่ถือเว้าผิดเว้าหยังกะติติงกันได้เฮ็ดแนวใดกะ คอมเมนต์มาติติงได้พี่น้องมาแนะนำได้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ